บ่ได้รวมถ้ารวมว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายถ้ารวม อันนี้มันก็เกิดเป็นการอุทิศตรง บ่ออกชื่อก็ได้ว่าแต่มันจำหน้ากันได้เป็นบ่ล่ะจังซี่ก็ได้ออกชื่อก็ได้บ่ออกชื่อก็ได้ บ่ผิดดอกกันบ่จังซั่น เฮ็ดดูๆ เพราะเฮาบอกบ่ได้ดอกว่า เขาสิไปอยู่ในภพภูมิอันใด ถ้าบอกแต่แนวจังซี่มันก็เที่ยวตั้งแต่ตอบคำถามคนแนวจังซี่ ทั่วโลกแล้วเนาะ ยัง ลูกผู้ขาตายแล้วไปไสไปไสพ่อไปไสแม่ไปไสลุงป้าเอาไปไสอยู่หั่น
เพิ่นสงสัยนะคะว่า น้องเพิ่นนอนหลับตายไปซื่อๆจังซี้นะคะ
เอาคือดีแท้
นอนแป๊บเดียวแล้วตายไปเลย
<chuckles>
เอาหังดีตัวนั้นน่ะทั้งบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยบ่ได้ทุกข์ทรมานอิหยัง
ครับก็ดีอยู่ครับ ครับทรมาน
แต่ว่าสำคัญตรงที่ว่ามันตายในลมหายใจบ่ขนาดนั้น
คงบอก
อันนี้นี่แหละอันนี้ที่แนวคนเฮาบ่รู้กัน
ครับ
บางที่เขารู้ลมตาย ลมหายใจแล้วก็ตายไปเลยในลมหายใจสุดท้ายมันไปดีเลยเด้ บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดทรมานอิหยังบ่ได้โอดโอยบ่ได้
ให้สบายใจเนาะหลวงพ่อเนาะบ่ต้องไปคิดนำเขาเนาะ
บ่ต้องไปคิดนำเขาดอกก็
คิดนำเจ้าของพอเนาะ
คนเป็นนี่ต่างหากที่มันกำลังยากกำลังลำบากอยู่นี่เนี่ย
ค่ะ <chuckles>
คนตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันสบายเดี๋ยวตายแล้วแล้ว จังว่าล่ะบ่ได้มาแย่งชิงทรัพย์สมบัติอิหยังกันอีก บ่ต้องไม่ได้ด่ากันอีกแล้วตอนจังบ่ได้แย่งสมบัติกันคนตายแล้ว <coughs> แต่ถ้ามันมีลูกก็ให้ลูกมันเท่านั้นตัวบาด ถ้าบ่มีลูกก็เสร็จโจรจักว่าล่ะ <laughs> จะไปคิดยากลำบากต่อไปไอ้คนตายแล้วแล้วไป เจ้าของนั่นน่ะเลยสิตายจากสิ่งที่ดีๆจักว่าล่ะ ควรที่ สวดมนต์ไหว้พระไปธรรมดานั่นแหละเฮ็ดคือหลวงพ่อแนะเอานั่นแหละได้มั่งบ่ได้มั่งก็ช่างมัน ตัวนี้แหละสิตัวต่ออายุเจ้าของให้ยืนไปพอได้มีโอกาส ได้เข้า
กินลมเนาะหลวงพ่อเนาะ
ได้รู้ธรรมเห็นธรรม แล้วก็การฝึกที่หลวงพ่อสอนอยู่แต่ละมื้อนี่นะมันเป็นการ พลิกเปลี่ยน อาชีพการงานการเงินก็ดีขึ้นเด้เป็นตาเฮ็ดเอาคือหยังนี่เด้หลวงพ่อก็ว่าซุมื้ออยู่เด้ล่ะ ก็ยังว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานหยังได้สูว่ากูเอาในหูดังยังว่าก็แม่นบ่ล่ะเนาะ จังซั่นแหล้ว หาขนมมาให้อีน้อยๆนี่แน่นี่
ได้แล้วค่ะ <chuckles> พี่
ได้แล้วบ่นั่นบ่
ครับนั่นแหละ
เขาให้แล้ว
ที่ใครแน่ซั่นเอา
ค่ะ สังฆทาน
อันขนมนั่นนะของอันนั้นนะ ฝึกเอานำหลวงพ่อสอนนั่นแหละเด้อ
ครับ
ไปบ่มีแนวเว้าหรอก
เดี๋ยวขอสงสัยอยู่ข้อหนึ่งหลวงพ่อ
เอาอีกสงสัยอีกเอา
<laughs> ที่หลวงพ่อเทศน์ที่ว่า บ่ให้อะไรหวังผลในท่านอย่างนั้นพ่อ
โอ
และ
้
กับที่ว่าที่พระทั้งหลายเพิ่นอธิษฐานขอให้เป็นนั่นเป็นนี่ก็นำ มาได้นำพระพุทธเจ้าสมัยนี้นะหลวงพ่อมันต่างกันแนวใดครับ
เวลาเฮา
เป็นเอตทัคคะอะไรพวกนี้แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย
โอ้ย
ที่เพิ่นเฮ็ดทานอธิษฐานขอนำนะ
อันเขาตั้งใจเรียกว่าอธิษฐานบารมี
ครับ
อย่างเช่นว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ
ครับ
สมัยหนึ่งเพิ่นเกิดกับน้องชายเพิ่นกับสุภัททปริพาชกเคยเป็นน้องชายเป็นพี่กับน้องกันพุทธเจ้าก็เลยว่า สาวกของพุทธเจ้าปทุมุตตระ
ครับ
ก็เลยว่าผู้นี้ เป็นภิกษุองค์แรกที่บรรลุธรรมในพุทธศาสนาของพระองค์เพิ่นก็เลยตั้งใจเฮ้ยกูอยากเป็นแบบนี้แหละนี่แหละ
ครับ
บัดนี้เวลา เพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นสิเอาเกี่ยวข้าว แล้วเพิ่นสิเอา ข้าวเม่านั่นน่ะมาถวายพุทธเจ้าก่อนสาธุเด้อขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยผู้ข้าได้เป็นภิกษุองค์แรกเป็นรัตตัญญูองค์แรก ที่บรรลุธรรมในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเถิดสาธุแล้วเพิ่นก็บอกน้องเพิ่น น้องเพิ่นว่ามาแม่มาถวายข้าวพร้อมกัน อ้ายเจ้าถวายก่อนโลดข้อยสิขึ้นเล่าแล้วข้อยจังสิถวายดอก หมายถึงสุภัททปริพาชก
ครับ
สาวกผู้สุดท้ายที่พระเจ้าบวชให้มีชีวิตอยู่นั่น ผู้นี้เข้าขึ้นเล่าแล้วจังเอาไปถวายเอาข้าวผู้นี้ไปถวายข้าวเปลือกผู้นี้ถวายข้าวเม่า นั่นแหละก็เริ่มคำว่าอธิษฐานแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย บ่แม่นขอ เด้อบ่แม่นขอโดยการกระทำเฮ็ดยามใดก็นึกว่า จะเป็นสงฆ์องค์แรกของพุทธศาสนาของพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง อันนี้ต่างหาก คำว่าที่พวกเฮาที่หลวงพ่อสอนที่ว่าจะไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในทานน่ะหมายถึงว่าเอาทานไปแลกความร่ำความรวยความบ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดบ่ป่วย แลกตัวนี้
ครับ
แลกในของได้ยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจเกิดมาสัตว์ใดก็รวยเนี่ยเกิดมาสัตว์ใดมันบ่ป่วยมันบ่ตายบ่ตัวนี้แม่นบ่ล่ะหลวงพ่อให้ตัดออกตัวนี้ชาตินี้ ถ้าเฮาบ่ เอาชาตินี้เป็นปัจจุบันชาติถึงพระนิพพานปัจจุบันชาติแล้วชาติใดมันสิไปฮู้ไปเห็น ยามใดก็มีแต่ว่าอนาคตอนาคตนั่นบ่ล่ะ นี่แหละอนาคตมันถึงแล้วก็ยังไปว่าอนาคตอีกอยู่แม่นบ่ซั่น เลยจังว่าให้ทุกคนนั่นตั้งใจในชาตินี้ ถึงบ่ถึงก็ช่างมันแต่ว่าขอให้ทุกคนให้เข้าใจความหมายว่าปัจจุบัน นั่นอนาคตเบิด เลยว่าจะไปทำ ทานเพิ่มทุกข์ด้วยการแลกของหวังผลในทานมีจิตผูกพันในทาน อันนั้นเขาบ่ได้แม่นจิตผูกพันในทานเด้ล่ะนะ เขาตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายขออยากเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในการบรรลุธรรมเป็นผู้แรก เป็นสงฆ์สาวกผู้แรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะต่างหากเด้อ บัดที่นี้เฮานั่นน่ะ ทุกคนน่ะเคยเกิดผ่านพุทธศาสนาพุทธเจ้ามาหลายองค์แล้ว ข้อเอาปัจจุบันนี้ อย่าไปสร้างอิหยังไปต่อไปอีกเถอะ ส่ำนี้ก็ทุกข์บ่พอบ่ ได้ก็ให้มันได้ในชาตินี้แหละ ให้มันเป็นหลักไว้ บ่แม่นให้มันมั่ว ตั้งแต่เฮาทำบุญทำทานมานี่มั่วไปเบิด ขอไปเบิด จักขอหยังเป็นหยังได้หยังเนาะ มันได้อยู่บ่ล่ะ มีแต่ไปทำงานเอาเองเบิดนั่นแหละ ไผก็ดีเนาะ <laughs> แต่จั่งว่าบ่อยากให้ผู้ใดปรุงแต่งสารพัด ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ ให้รู้จักอยู่ในปัจจุบัน ทำปัจจุบันดีที่สุด ถ้าอนาคตสิไปห่วงมันเฮ็ดหยัง ถ้าปัจจุบันมันดีแล้วเนาะ นั่นแหล้ว ทานยามใดก็บ่ต้องไปขอดอก ทานยามใดก็ให้อุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีที่เฮ็ดมา มารดาบิดาไล่ไป คือหลวงพ่อว่าเมื่อกี้นี้ แต่ว่าบ่ต้องไปว่าให้ข้าพเจ้าเกิดมาชาติใดชาติใดให้ร่ำรวย เป็นเศรษฐีเศรษฐีอิหยัง เศรษฐีก็เกิดมาทุกข์คือเก่านั่นแหละ มันก็เจ็บปวดป่วยตาย ปะสมบัติมันไปหลายคนแล้วล่ะเนาะ ดีบ่ดีพวกเศรษฐีตายจากลงนรกได้ มันหวงเงินมัน <laughs> เอาอีหลีนี่แหล้ว โอ้ย คิดพ้อทองอยู่หั่น เงินอยู่นี่ เสียดาย จั่งซั้นตั๊ว เอาถามอีก
เดี๋ยวผมจะขอร่วมหน่อย หลวงพ่อจะสร้างพระพุทธรูปอยู่บ่ครับ
สร้าง
ครับ สักหน่อยหนึ่ง
อีกองค์หนึ่งบ่ทันได้ครบหกสี เป็นพระพุทธฉัพพรรณรังสี
ครับ
ยังอีกองค์หนึ่งเขากำลังเฮ็ดอยู่พุ้นล่ะ อยู่สุพรรณ สร้างไปเรื่อยๆ อันนี้สร้างไปเรื่อยๆ เป็นการ
จะร่วมเรื่องหมองนี้นะ แต่ว่า
หลายๆ คนที่เรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ด้วยพุทธรูปใหญ่ของเฮาเอง หลายๆ อย่างที่พาคนเฮ็ด เขาบ่ฮู้จักดอกว่ามันมีผลหยัง ถ้าเฮาได้มาร่วมบาทหนึ่งสองบาทก็เป็นของเฮาองค์หนึ่งคือกัน
ครับ
เฮาสิบ่มีความสามารถที่สร้างผู้เดียวได้ มันแพงบ่ล่ะ
แม่นครับ
เฮาก็เลยอาศัย คนเฮาต้องอยู่ร่วมกันมีบริวาร ผู้หนึ่งผู้สองผู้สามตั๊ว แม่นบ่ล่ะ อยู่ผู้เดียวบ่มีไผอยู่ได้ดอก <laughs> มีแต่อยู่นำกัน คนป่าก็ยังอยู่เป็นกลุ่มเนาะ
ครับ
นั่นแหละ ค่อยๆ เฮ็ดไป อยากร่วมก็ร่วมมาตั๊ว เอา นี่ของเขานี่ เอาตามตัวเองเด้อ